ปากแห้ง ปากแตก ปากคล้ำ ปากดำ ปากลอก ทำอย่างไรดีนะครับ ในคลิปนี้น้องโก้มีคำตอบในเรื่องของการดูแลริมฝีปากแบบง่ายๆ ทำตามได้ทุกคนอย่างแน่นอนครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ได้รับคำถามจากคุณผู้ชมนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของริมฝีปากที่มันคล้ำ มันดำ มันลอกนะครับ ตัวน้องโก้เองก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาแบบนั้นนะครับ แล้วก็น้องโก้มีวิธีการดูแลอย่างไร ในคลิปนี้น้องโก้มีคำตอบมาแชร์ให้ฟังนะครับ รับรองว่าทำตามได้ง่ายๆทำตามได้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจะไปชมน้องโก้ฝากกดติดตาม กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับปัญหาเรื่องริมฝีปากที่มันดำมันคล้ำนี่นะครับน้องโก้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับมีปัญหาแบบนี้เยอะมากๆนะครับตัวน้องโก้เองนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาริมฝีปากดำแล้วก็คล้ำมาตลอดนะครับซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับของริมฝีปากที่มันดำมันคล้ำนะครับก็มักจะเกิดด้วยกันสองสาเหตุนะครับอย่างแรกก็คือเจ้าตัวพฤติกรรมของเรานะครับที่ชอบเลียปากบ่อยๆดื่มน้ำน้อยๆนะครับหรือว่าการสูบบุหรี่เนี่ยก็มีส่วนช่วยทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยมันดำมันคล้ำมากขึ้นนะครับและสาเหตุที่สองก็คือในเรื่องของกรรมพันธุ์นั่นเองนะครับอย่างตัวน้องโก้เองเนี่ยมาจากกรรมพันธุ์ล้วนๆนะครับแต่เราก็มีวิธีการในการดูแลอย่างไรนะครับให้ริมฝีปากของเราเนี่ยมันไม่คล้ำไปมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีริมฝีปากที่เนียนนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ดูเรียบเนียนมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับอย่างแรกนะครับที่น้องโก้อยากจะบอกเลยก็คือ ถ้าคุณผู้ชมมีพฤติกรรมอย่างที่น้องโก้บอกมานะครับว่ามันมีส่วนทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยมันดำมันคล้ำมากขึ้นนะครับอย่างแรกคือต้องหยุดพฤติกรรมพวกนี้ก่อนนะครับแล้วถ้าริมฝีปากของเรามันดำมันคล้ำขึ้นแล้วนะครับเรามีวิธีการอย่างไรนะครับคือเราจะต้องสครับเอาริมฝีปากที่มันตายมันแห้งมันแตกมันลอกเนี่ยให้มันออกไปนะครับด้วยการสครับผิวริมฝีปากนั่นเองนะครับ item ที่น้องโก้จะมาแชร์นะครับ item แรกก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้มาจากชีววิถีนะครับตัวนี้นะครับเป็นชีววิถี Coconut Soft Lip Scrub นะครับเป็นสครับที่มีเนื้อของมะพร้าวนะครับแล้วก็กลิ่นหอมมากๆตัวนี้นะครับน้องโก้บอกได้เลยครับว่าน้องโก้ใช้มาเกิน ห้าหก ซองแล้วนะครับแล้วก็ใช้เป็นประจำใช้เกือบทุกวันเลยจริงๆนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเนื้อของเขานะครับมันจะเป็นเนื้อสครับที่อ่อนนุ่มมากๆนะครับแล้วก็ไม่บาดผิวริมฝีปากของเราเลยนะครับมันไม่เหมือนกับพวกสครับที่เป็นน้ำตาลทั่วๆไปนะครับอันนั้นเนี่ยมันจะมีความหยาบๆนิดนึงนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นความแบบว่านุ่มๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเวลาสครับไปแล้วนะครับมันก็เม็ดสครับเนื้อละเอียดดีนะครับไม่บาดริมฝีปากของเราอีกด้วยนะครับหลังจากสครับไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับเห็นผลชัดมากๆก็คือในเรื่องของการทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยมันนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ริมฝีปากเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเรียบเนียนขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยจริงๆครับสำหรับขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เรานะครับได้สครับริมฝีปากไปแล้วนะครับขั้นตอนที่สองนี้น้องโก้อยากให้ทำมากๆหลังจากที่เราสครับไปแล้วนะครับนั่นคือ การบำรุงริมฝีปากด้วยลิปมันหรือลิปบาล์มนะครับให้ผิวริมฝีปากของเราเนี่ยมันมีความนุ่มมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับไอเทมที่น้องโก้อยากจะมาแชร์อยากจะมาบอกต่อก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้เป็น Naturals by Watsons นะครับตัวนี้เป็นลิปมันที่น้องโก้ใช้จริง แล้วก็ชอบจริงๆนะครับใช้จนหมดไปหลายอันแล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับข้อดีของเขาคือมันเป็นสูตรนะครับตัวนี้เป็นสูตร Olive นะครับซึ่งมันเป็นลิปมันนะครับที่ให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆในขณะเดียวกันมันก็ไม่ทำให้ผิวของเรานะครับรู้สึกว่ามันมันเกินไปไม่เหมือนแบบการกินไก่มานะครับซึ่งคุณผู้ชายเนี่ยน่าจะชอบเจ้าตัวนี้มากๆนะครับน้องโก้เนี่ยแนะนำไปหลายคนแล้วแล้วก็บอกว่าดีนะครับส่วนอีกไอเทมหนึ่งนะครับที่น้องโก้อยากแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเป็นลิปมันมาจากวัตสันเหมือนกันนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจากเจ้าตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับเขามี เอส พี เอฟ นะครับเพื่อปกป้องผิวริมฝีปากของเราจากการโดนแสงแดดทำร้ายนั่นเองนะครับหลายคนนะครับละเลยนะครับในเรื่องของการทาลิปมันที่มีส่วนผสมของกันแดดนะครับเพราะว่าริมฝีปากของเราเนี่ยบางทีมันถูกแสงแดดทำร้ายได้นะครับมันก็อาจทำให้ริมฝีปากแห้งแล้วก็ดำคล้ำขึ้นได้นะครับแต่อย่างตัวนี้มันมี เอส พี เอฟ เพิ่มเข้ามานะครับมันก็เลยช่วยปกป้องผิวเราได้นั่นเองนะครับและต่อมาสำหรับหลังจากที่เรานะครับได้บำรุงริมฝีปากในระหว่างวันไปแล้วนะครับตอนกลางคืนนะครับน้องโก้ก็จะตามด้วยเจ้าตัว Lip Sleeping Mask นะครับเจ้าตัวนี้น้องโก้ใช้ไปหมดแล้วนะครับเจ้าตัว Lip Sleeping Mask เนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันเป็นมาสที่เอาไว้สำหรับมาสริมฝีปากตอนกลางคืนนะครับมันจะมีความเข้มข้นแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆนะครับตัวที่น้องโก้อยากแนะนำมากๆก็คือเจ้าตัว Laneige นะครับเป็น Lip Sleeping Mask ตัวนี้เลยนะครับน้องโก้เนี่ยซื้อ sample มาแล้วใช้หมดแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้รีวิวแล้วก็ทิ้งไปแล้วนะครับน้องโก้ก็เลยไม่มีรีวิวนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้เป็นไอเทมที่น้องโก้อยากแนะนำมากๆครับตัวนี้นะครับมันจะมีส่วนผสมของเบอร์รี่นะครับแล้วก็สารสกัดต่างๆที่ทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยมีความนุ่มมีความชุ่มชื้นมากๆนะครับตอนคืนเนี่ยนะครับน้องโก้ชอบทาเจ้าตัวนี้ทิ้งไว้ให้หนาๆนิดนึงนะครับแล้วตื่นเช้าขึ้นมานะครับริมฝีปากจะแบบชุ่มชื้นอวบอิ่มนะครับแล้วก็เนียนนุ่มมากๆนะครับตัวนี้เป็นไอเทมยอดฮิตของใครหลายๆคนนะครับแนะนำว่าต้องไปลองเลยครับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสามขั้นตอนง่ายๆนะครับในการดูแลริมฝีปากของเรานะครับให้มีความเนียนนุ่มมีความชุ่มชื้นมากขึ้นแล้วก็ลดความดำความคล้ำของริมฝีปากนั่นเองครับสำหรับสามขั้นตอนนี้นะครับน้องโก้ได้ทดลองแล้วนะครับว่ามันดีจริงๆมัน work จริงๆสำหรับตัวน้องโก้ก็เลยเอามาแชร์มาบอกต่อกันนะครับสำหรับทางวิธีการแล้วก็ไอเทมนะครับคุณผู้ชมลองไปปรับใช้กับตัวเองนะครับน้องโก้เชื่อว่าต้องได้ผลดีมากๆอย่างแน่นอนครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับก่อนจะไปอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย